R
ไหน R อันนั้นตัวอะไร อันนั้นตัว Z ไม่ใช่เหรอคะลูก Z อยู่ไหน Z อยู่ไหน Z Z อยู่ไหน
แม่รออยู่
แม่รออยู่อ่ะ Z อยู่ไหน Z อยู่ไหน
แม่รออยู่แม่รอ
พ่อก็รออยู่ นั่นตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ
G
B อันนั้นตัวอะไรคะ
B
นั่นตัว L L
G
L
L ไม่ได้
โอเค อันนั้นตัวอะไรคะ R
R
โอเค ตัวไหนอีก นั้นตัวอะไรคะ T
G
อันตัวอะไรคะ C
G
C
จะยังไงอะ
ใส่ดีๆหมุนหาจังหวะดีๆสิลูก โอเคค่ะ โอเค ต่อไปตัวอะไรคะ อันนี้ตัวอะไรคะ S S ไหน S หาดีๆ หมุนอีกข้างนึงค่ะ หมุนดีๆค่ะ หมุนอีกทางนึงลูก หันอีกทางนึง หันอีกทางนึงสิคะ ถูกหรือยัง
ยัง
นี่ตัวอะไรคะ double
U
นี่ตัวอะไรคะ
A
M
M อยู่ไหน
M อยู่ไหนคะ M
เอ็มเมา
M เมาส์หนู โอเค เอา Y Y อยู่ไหนคะ Y
ว้า
Y โอเค นี่ H อยู่ไหน H H
เอ
โอเค เก็บตรงไหนคะทีนี้ ทาราไปเก็บตรงไหนคะทีนี้
อันนี้ถุงขยะอะไรอะ
ใครเอาที่ไปปัดแล้วไม่ยอม
แม่เอ๋ย
ทีเลย
โอเค อ่ะ แท็กปรบมือตัว
แม่ไม่ได้กัดอะไร
สนิมเลย
อ่ะ
ถุงขยะอะไร
เสร็จแล้ว เนี่ย อันนี้เก็บอีกอันนึง เก็บตรงไหน หนูจะไปเก็บตรงไหนคะ อ๋อ เก็บในบ้าน ทาราเล่นแล้ว ทาราก็เก็บ เก็บในบ้าน
อะไร
เอาเข้ายังไงคะ หนูออกมายังไง หนูก็เก็บ
เอ๋ยอ๋อขอโทษ เป็นย่า
ไอ้คนขนก็ขนตะพึด
แท็กมือกันหน่อย เสร็จแล้วแท็กมือกัน อ่ะ เก็บให้เรียบร้อย อีกสองอันน่ะ เลี้ยงด้วยนะ อีกสองอัน เห็นไหมอีกสองอันเนี่ย
วันนี้ต้องมีวันจันทร์วันอังคาร
โอเคค่ะ เสร็จหรือยังคะ ตัวหนึ่งอยู่ไหนคะ โอเค อ่ะ แท็กมือ เรียบร้อย โอเค เยี่ยม
ฝานี่ไปไหนลูกฝา
เยี่ยม